สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูของรางวัลอันดับนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถได้รับเหรียญอยู่แล้วแหละผมมองว่าทุกคนที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยมีสิทธิ์ได้กันอยู่แล้วครับในส่วนของอันดับและก็เหรียญพวกนี้นะครับ ผมก็ ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ220เอาละครับ Over Top Up วันนี้มีโปรโมชั่นกับเกม Crypto Ball Z ครับผมโดยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูราคาโปรครับที่ถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองกับเกมครับผมซึ่งถ้าเราให้ Over Top Up เติมให้ครับเรามาดูแพ็คครับแพ็คอัตโนมัตินะครับ3วัน64 บาทครับถ้าเติมเองเพื่อนๆจะเสีย89 บาทแต่ถ้าไปเติมกับ Over Top Up ครับ64 บาทเองเท่านั้นครับผมและเรามาดูโปรแพ็คอัตโนมัติถาวรครับ1,099 บาทครับถ้าเติมกับ Over Top Up แต่ถ้าเราไปเติมเองอยู่ที่ราคา 1,600 บาทนะครับบอกเลยว่าเพื่อนๆสนใจแพ็คไหนครับตามรูปที่ผมเอาไว้เพื่อนๆดูเลยครับผมสนใจแพ็คไหนเพื่อนๆทักเข้าไปใน LINE ของ Over Top Up หรือ Facebook Over Top Up ครับมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับผมดีกว่าที่เราจะไปเติมเองโคตรถูกคุ้มสุดๆครับผมโหลโหลกับสวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับชาว Crypto Ball Z ทุกคนเลยวันนี้มีข่าวดีครับผมสำหรับเรื่องของการอัปเกรดของรางวัลนั่นเองครับโดยการอัปเดตนี้ของรางวัลเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันตรงนี้ครับน่าสนใจจริงๆเลยนะกดข้อมูลฤดูกาลครับตอนนี้โอ้โหรางวัลที่1ครับได้เพิ่มไปเป็น500เหรียญนะครับ แล้วก็เราไล่ลงมาเลยนะว่ารางวัลที่2 350เหรียญครับรางวัลที่3อยู่ที่250เหรียญ แล้วก็ นี่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับเรามาดูตรงนี้นะถือได้ว่าขอแค่มีอันดับนะครับก็ได้แร่ไปแล้วนะครับประมาณ500แล้วก็ในส่วนของ 75% เนี่ยถึง 90% เนี่ยก็ได้ไปอีกแล้วครับ 4,000 ถ้าเรามองดูแบบนี้นะครับนี่ถ้าเราทำอันดับตัวเองนะครับอยู่ที่ประมาณ900 1ถึง 2,000 ก็สามารถได้รับเหรียญแล้วนะครับอยู่ที่3เหรียญ แล้วก็ได้แร่แดงอีกครับ 140,000 นั่นเองครับถือว่า เป็นการอัปเดตวันนี้ที่เซอร์ไพรส์มากนะครับมันมีข้อดีอะไรนะครับผมหนึ่งข้อดีก็คือเรียกแขกการให้กำลังใจผู้เล่นนั่นเองครับตอนแรก ถ้าพูดถึงในส่วนของรางวัลตอนแรกเลยนะตอนที่ยังไม่อัปเดตนี่ก็ทุกคนก็คิดอยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องให้ติดอันดับ1ถึง100เราถึงจะมีเราถึงจะได้เหรียญนะอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าความสนใจของผู้เล่นเนี่ยโฟกัสไปที่เหรียญนะครับสำหรับแร่เนี่ยถ้าได้มาก็โอเคนะครับบางคนก็อาจจะเอาไปเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอาไปสุ่มผู้บัญชาการก็ได้นะครับถือว่าเป็นข้อดีครับถ้ามองในส่วนของข้อเสียเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับข้อเสียก็คือทำให้เหรียญมัน supply มันเยอะขึ้นนะ supply มันเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้ราคามันอาจจะดิ่งลงได้แต่ถ้าเรามองแบบนี้ครับในส่วนของเกมอื่นเนี่ย คือบอทมันเยอะนะครับเกมก่อนๆที่เราเคยผ่านมาเนี่ยอย่างเช่นโยกังอะไรแบบนี้ครับเมียโฟเนี่ย ซึ่งบอทมันเยอะแล้วก็ทำให้เหรียญมันราคาลงซึ่ง Impact มันเยอะมากกว่าแต่ว่าการทำแบบนี้ครับมันได้ข้อดีกว่าข้อเสียนั่นเองครับซึ่งการที่ราคาเหรียญลงเนี่ยมันไม่ได้ลงอะไรเยอะมากขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าเกมนี้มีบอทนะครับมีบอทมีโปรลงเนี่ยยิ่งจะทำให้ราคาเหรียญมันเนี่ยลงยิ่งเยอะกว่านี้ครับผมแต่ว่าเขาพยายามที่จะจัดการเรื่องระบบโปรระบบบอทนะครับ 2-3 วันก่อนเราจะเห็นอยู่ดีๆอันดับหนึ่งเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ตัวหนังสืออะไรขึ้นมานะครับไม่มีชื่อนะนั่นก็แสดงว่าโปรหรือบอทได้เข้ามาแล้วและเขาก็ทำการนะครับแบนในส่วนของอีมูเข้าไปครับผมแล้วก็ทำให้พวก ID ที่แบบไม่มีชื่อเป็นตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆก็อันดับ1อันดับ2ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็หายไปนะครับก็แสดงว่าเขาใส่ใจในเรื่องของบอทหรือโปรเนี่ยมากในส่วนนี้ไม่มีบอทไม่มีโปรเนี่ยก็เหมือนว่าเอ้ยเอาจำนวนเหรียญที่ได้จากภาษีของเพื่อนๆที่ได้เอินไปพวกภาษีพวกนี้ครับมาทำการเพิ่มจำนวนรางวัลของซีซั่น1นั้นเข้าไปครับถือว่าดีนะทำให้แบบคนที่ยังไม่เคยที่จะเล่นเนี่ยเอ้ยมันเริ่มหาแร่ยากแล้วอ่ะผู้บัญชาการหายากเนี่ยก็ไม่มีกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับมันรู้สึกแบบหดหู่แล้วยากแต่ว่ารู้สึกแบบนี้แล้วมันอุ่นใจขึ้นมาครับขอแค่เรา มีอันดับที่ไม่น่าเกลียดนะผมมองว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วนะครับในส่วนตัวเนี่ยมองว่า 20-40% เนี่ย 120,000นะครับผมคิดว่าได้อยู่แล้วแล้วเอา 120,000นะ ไปทำการสุ่มผู้บัญชาการครับอาจจะได้ประมาณสัก1โลนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ค่าภาษีในการที่จะสุ่มผู้บัญชาการเนี่ยมันจะขึ้นกรอบเลยนะครับผม <laughs> ก็น่าจะได้1โล1โลก็อย่างน้อยก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะสุ่มผู้บัญชาการหายากอะไรแบบนี้ครับถ้าพูดถึงในส่วนของสายฟรีนะ ก็ถือว่าโอเคแหละครับ900ถึง 2,000 นี่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เหรียญกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของค่าภาษีนะครับในการที่จะถอนเหรียญออกไปที่จะไปขายใน Wemix นี่มันค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูของรางวัลอันดับนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถได้รับเหรียญอยู่แล้วแหละผมมองว่าทุกคนที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยมีสิทธิ์ได้กันอยู่แล้วครับในส่วนของอันดับและก็เหรียญพวกนี้นะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ227นะครับก็ได้20เหรียญแล้วนะตอนแรกคือไม่ได้สักเหรียญนะครับ <laughs> ตอนที่ยังไม่ปรับไม่ได้สักเหรียญนะตอนนี้ก็เฮ้ย อันดับ200เนี่ยก็ได้เหรียญแล้วนะ ถ้าเราขึ้นไปอันดับประมาณ ติด1ใน100เนี่ยก็ อยู่ประมาณ 80 เหรียญอุ้ยค่อนข้างเยอะนะ 80 เหรียญนะครับ ถ้าเราเอาไปแลกเนี่ยก็ได้หลาย Wemix เนาะ ก็เอา Wemix นะครับทำการไป หาจับจ่ายใช้สอยที่จะซื้อตัวผู้บัญชาการระดับมหากาพย์อะไรอย่างนี้ครับ เพิ่มทุนไปอีกสักหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเพิ่มเหรียญมาแบบนี้นะครับผม ถือว่าเป็นการเรียกแขกได้นะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม